ค่ะวันนี้นะคะตัวแทนของ pplearn online นะคะจะมาพูดคุยกับสาวๆ หนุ่มๆ ชาว HR นะคะวันนี้ในโซนของ HR Corner อยากจะมาพูดคุยแบ่งปันกันว่า ในมุมของคนที่ต้องบริหารจัดการนะคะ เรื่องของการฝึกอบรมนั้นเขาควรมีความรู้เรื่องอะไรกันบ้าง เชื่อว่าถ้าเป็นนะคะคนที่ประสบการณ์มาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะแต่ถ้าเราเป็นนะคะพนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำในส่วนของงาน HR นะคะสิ่งที่เราควรจะต้องรู้มีเรื่องอะไรบ้างความรู้ทั่วไปก่อนนะคะสำหรับคลิปที่หนึ่งนะความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการอบรม การอบรมมีอยู่ สอง อย่างก็คือเป็น in-house training กับ public training ถูกไหมคะ ดังนั้น in-house training เป็นเรื่องของการที่เราจะค้นหาวิทยากร คนที่มีความรู้ความสามารถเข้าไปสอนที่องค์กรของเรา หรือจะไปจัดในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ส่วน public training นะเขาก็จะเปิดคอร์สออกมา แล้วก็ให้เราสมัครสมัครไปเรียนกัน ซึ่งแต่ละองค์กรก็อาจจะส่งไป หนึ่ง คน สอง คนนะคะ ตามที่เราจะให้เขาไปศึกษาเรียนรู้ โดยที่ชื่อของคนที่ทำหน้าที่ฝึกอบรมเนี่ย โดยทั่วไปจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สี่ ชื่อนะคะ ชื่อแรกเขาเรียกว่าอะไรคะ ที โอ หรือ Training Officer นะนี่ส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆที่เข้ามาทำงานใหม่นะคะ รู้ตำแหน่งตัวเองหรือยังนะคะ โดยชื่อที่ สอง บางที่เขาจะเรียกว่า แอล โอ Learning Officer นะคะแล้วบางที่ก็เรียกแบบนี้ ชื่อที่ สาม ชื่อว่า Course Organizer อันนี้อาจจะต้องเติบโตมานิดนึง ก็ต้องเริ่มมีการเขียนคอร์สเขียนหลักสูตรร่วมกับวิทยากรนะคะ สุดท้ายจะเป็นในเรื่องของ HRD Specialist นั่นหมายความว่าวิทยากรท่านนั้นอาจจะเป็นในส่วนของการทำเทรนเนอร์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนวางแผนฝึกอบรมด้วย เป็นวิทยากรภายในด้วย คุณจะเป็นใครคะ หรือคุณเป็นใครอยู่นะคะ ที โอ แอล โอ ซี โอ หรือ HRD Special นะคะอ่าดังนั้นนะคะ เราจะเห็นกันเลยว่าชื่อของตำแหน่งเราเราทราบแล้วเนาะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของประเภทการฝึกอบรมก็มี Public และ In-house คราวนี้มาดูกันว่าประเภทของการฝึกอบรมล่ะเขามีอะไรกันบ้างนะคะ อันแรกเอ่อจะเห็นเลยว่าเราเข้ามาทำงานเนี่ยเขาทำอะไรกับเราคะปฐมนิเทศถูกไหมหลังจากที่สัมภาษณ์งานแล้วนะคะ ดังนั้นคนที่เป็นวิทยากรปฐมนิเทศส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่แผนก HR แผนก Training นะคะ อันที่สองอบรม on the job training โอ เจ ที แปลว่าอะไรคะ คุณทำงานอะไร เวลามีน้องใหม่เข้ามา ตำแหน่งนั้นๆ คุณจะต้องไปสอนเขา หรือนะคุณเป็นหัวหน้า คุณก็ต้องทำไมคะ ไปสอนหรือวางคนให้ไปสอนนี่เรียกว่า โอ เจ ที ที่หน้างานนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของ safety ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นหน่วยงานประเภทโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ จะมีในเรื่องของความปลอดภัย เวลาเข้ามาทำงานเนี่ยจะต้องดูเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ หรือเป็นประเภทคุณภาพ คุณภาพเรานึกถึงอะไรคะ ไอ เอส โอ ถูกไหมคะ มอก อะไรเหล่านี้ ซึ่งมันจะเป็นกระบวนการระบบงานที่จะต้องทำไมคะ ตอบโจทย์มาตรฐานของลูกค้าหรือมาตรฐานการแข่งขันสากล ดังนั้นเราก็ต้องมีการอบรมกันนะคะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของ soft skill ซึ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่หลายองค์กรพัฒนากันทุกปีค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ soft skill หัวหน้างาน ทัศนคติเชิงบวก การบริการหลากหลายมากมาย อันนี้ก็จะเป็นคอร์สที่ส่วนใหญ่นะคะ เราจะเน้นจ้างวิทยากรภายนอก พอเห็นภาพนะคะ สุดท้ายก็อื่นๆค่ะ จะเป็นงานโครงการ จะเป็น talent management หรือจะเป็นในเรื่องของพัฒนาคนตาม career path นะ พอเห็นวันนี้ค่ะ ภาพรวมจะเห็นว่าบอกอยู่ สาม เรื่อง คือ หนึ่ง ประเภทของการอบรม in-house และ public นะคะ สอง เจ้าหน้าที่การอบรมที่เราอยู่เนี้ย เราอยู่ในตำแหน่งบทบาทอะไร และ สาม ประเภทของการฝึกอบรมนะคะ มีความต่างกันอย่างไร ก็เป็นความรู้ค่ะ ที่วันนี้ทางเราทีม PPLearn online อยากจะฝากนะคะ ไว้ว่าเป็นพื้นฐานค่ะ ที่เราจบสาย HR หรือสายธุรการก็ตาม แต่มานั่งอยู่ในตำแหน่งของแผนก HR เรามีความจำเป็นค่ะ ต้องทราบศัพท์พื้นฐานและข้อมูลพื้นฐาน ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปแรก